สวัสดีครับ ผมสุเทพแก้วเรือง เจ้าหน้าที่การพาณิชย์ สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้า จังหวัดสุพรรณบุรี กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปหน้าต่างการใช้งานของระบบจัดเก็บและบริการข้อมูลทะเบียนพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ครับ เราได้เข้ามาสู่ระบบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเกี่ยวกับเรื่องของระบบจัดเก็บและบริการข้อมูลทะเบียนพาณิชย์นะครับ ว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าต่างของระบบจดทะเบียนพาณิชย์แล้ว ก็จะพบด้วย 6 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีนะครับ ข้อมูลบันทึกการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับพิมพ์ใบสำคัญ สอบถาม รายงาน การจัดการข้อมูลระบบ และระบบกำหนดสิทธิ์การใช้งาน เดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละส่วนกันนะครับ ว่ามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ข้อมูลบันทึกการจดทะเบียนพาณิชย์ก็จะใช้ในการบันทึกจดทะเบียนจัดตั้งทะเบียนพาณิชย์ ใช้ในการเปลี่ยนแปลงรายการจดทะเบียน ใช้ในการจดทะเบียนเลิกทะเบียนพาณิชย์ ใช้ในการบันทึกรายการแก้ไขอื่นๆที่ไม่ต้องขอจดทะเบียน เช่น การแก้ไขชื่อสกุลนะครับ หลักการการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงรายการจดทะเบียนนะครับ แล้วก็การเพิกถอนรายการจดทะเบียนในกรณีที่ทะเบียนพาณิชย์ถูกเพิกถอนนะครับ ส่วนเมนูพิมพ์ใบสำคัญก็จะมีการพิมพ์ใบสำคัญของทะเบียนพาณิชย์ และก็การพิมพ์ใบการค้าลิขสิทธิ์นะครับ อย่างที่เคยได้ทดสอบกันไปนะครับ ในเรื่องของการพิมพ์การออกใบแทนนะครับ ส่วนที่3นะครับ เมนูสอบถาม ใช้ในการสอบถามคำขอจดทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การตรวจสอบคำขอจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เราสามารถตรวจสอบคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ได้นะครับ โดยระบุวันที่รับจดทะเบียนถึงวันที่รับนะครับ เดี๋ยวผมจะระบุวันที่รับจดทะเบียนนะครับ ถึงวันที่รับจดทะเบียนวันที่ 12 นะครับ ประเภทคำขอเราสามารถ เลือกคำขอได้จัดตั้งใหม่เปลี่ยนแปลงเลิกแก้ไขอื่นๆเพิกถอนใบสำคัญ แต่ผมจะระบุว่าไม่ระบุนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับกดค้นหาครับ ก็จะมีตารางรายการคำขอก็จะประกอบด้วยทะเบียนเลขที่เลขที่คำขอจัดตั้ง ชื่อพาณิชยกิจเลขที่คำขอและก็วันที่รับจดทะเบียน ในตารางนี้เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับของการจดทะเบียน เมนูสอบถาม ตัวต่อไปก็มีตรวจสอบข้อมูลทะเบียนพาณิชย์ สอบถามข้อมูลสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ นะครับ สอบถามข้อมูลสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ตามที่ตั้งสำนักงาน สอบถามข้อมูลสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และจำนวนเว็บไซต์นะครับ สอบถามข้อมูลสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ตามอันดับสูงสุดของชนิดพาณิชยกิจและก็ทุนจดทะเบียนนะครับแล้วก็สอบถามจำนวนการเพิกถอนการจดทะเบียนนะครับอันนี้ในส่วนของเมนูสอบถามเราสามารถเข้าไปสอบถามรายการต่างๆได้อย่างที่กล่าวมานะครับ ส่วนหัวข้อถัดมา เมนูรายงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์รายงานการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์แสดงชนิดของพาณิชยกิจ และที่ตั้งสำนักงานนะครับ รายงานสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ของผู้ประกอบกิจการ รายงานสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ตามที่ตั้งสำนักงาน รายงานสถิติการจดทะเบียนพาณิชย์ตามอันดับสูงสุด เรียงตามชนิดพาณิชยกิจและก็ทุนจดทะเบียน รายงานจำนวนการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และจำนวนเว็บไซต์ รายงานการจดทะเบียนพาณิชย์ที่เลิกนะครับ และก็สาเหตุเลิกกิจการ รายงานจำนวนการเพิกถอนการจดทะเบียนพาณิชย์ รายงานการสรุปการปฏิบัติงานทะเบียนพาณิชย์ค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ในส่วนของเมนูรายงานเดี๋ยวผมจะทดสอบเมนูรายงานให้ดูสักหนึ่งตัวนะครับ เราเลือกมาที่รายงานการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เราจะระบุวันที่รับจดทะเบียนนะครับ ถึงวันที่รับจดทะเบียนวันที่ 12 นะครับ ประเภทรายงาน เราเลือกแบบสรุปรายงานหรือเลือกแบบรายละเอียดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกแบบสรุปรายงานนะครับ และเรากดพิมพ์นะครับ ครับก็จะมีหน้าตาของรายงานสรุปขึ้นมานะครับ เป็นรายงานสรุปการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ ตั้งแต่วันที่รับจดทะเบียนวันที่ 7 นะครับ ถึงวันที่ 12 นะครับ ก็จะมีบอกว่าจัดตั้งทะเบียนพาณิชย์จำนวน 5 คำขอ เปลี่ยนแปลงทะเบียนพาณิชย์จำนวน 2 คำขอ เลิกทะเบียนพาณิชย์ 1 คำขอนะครับ แล้วก็มีรวมทั้งหมด 8 คำขอนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของรายงานสรุปการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เราปิดหน้ารายงานไปนะครับ เราสามารถดูเป็นกราฟก็ได้นะครับ เราก็กดที่กราฟนะครับ เรากดอีกครั้งนะครับ ครับ ก็จะขึ้นหน้าตารายงานที่เป็นกราฟนะครับ ก็จะมีเป็นกราฟโชว์มานะครับ ซึ่งเราก็ดูรายละเอียดได้จากตรงนี้นะครับ ครับ ก็ในส่วนของรายงานก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนในส่วนของหัวข้อถัดมาคือเรื่องของการจัดการข้อมูลระบบนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนพาณิชย์นะครับ การลบคำขอทะเบียนพาณิชย์ การกำหนดเลขทะเบียนพาณิชย์นะครับ การกำหนดเลขคำขอทะเบียนพาณิชย์นะครับ ซึ่งเมนูนี้จะใช้เวลาเราปรับปรุงคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ในกรณีที่มันผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปหัวข้อถัดไปนะครับ มาหัวข้อสุดท้ายนะครับ ระบบกำหนดสิทธิการใช้งาน อันนี้จะเป็นระบบเกี่ยวกับรายชื่อผู้ใช้งานสำหรับจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เราสามารถไปกำหนดของผู้ใช้งานเกี่ยวกับการจดทะเบียนพาณิชย์ได้ที่เมนูนี้นะครับ ครับ ก็สรุปได้ว่าระบบจดทะเบียนพาณิชย์นั้นมีเมนูหลากหลายให้เราได้เลือกใช้งานกันนะครับ และเราต้องเลือกใช้งานให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอสรุปการใช้ระบบจดทะเบียนพาณิชย์เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เรียนรู้ระบบการจดทะเบียนพาณิชย์ในบทต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อไปผมจะมาสอนเมนูอื่นๆเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ